ไปถึงบ้านนู้น
<laughs>
อันนี้ยังน้อยนะ
โอ้ ดอกแก้วค่ะ ดอกแก้ว อุ้ยหอม หอมชื่นใจ หอมเย็นๆ โอ้ มาเจอพอดีเลย โอ้โห ดอกสวยด้วย ดอกสวยด้วย โอ้ เพื่อนดูสิคะ เพื่อนเพื่อนดูสิคะ ดอกแก้วค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ย หอมเย็น หอมเย็น ว้าว <laughs> โอ้ย ดอกแก้วออกเป็นพวงเป็นพวงค่ะเพื่อนๆ โอ้โห หอมด้วยค่ะ อุ้ย อันนี้ อันนี้ช่อดอกตูมมันค่ะนี่ โอ้ นี่ออกตูมๆค่ะ โอ้โห สะดุดตาเลยค่ะเพื่อนๆ หอมเย็น โอ้โห สวยสวยสวยออกเยอะเลย อือหือ อุ้ย หอมเย็น หอมเย็น <laughs> อุ้ย อู้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ โอ้โห ช่อนี้ ช่อนี้ เพื่อนๆดูช่อนี้ อืม ดอกแก้ว อันนี้ดอกแก้ว อยู่คล้ายๆดอกโมก มันจะเหมือนดอกโมกแต่มันหอมกว่าค่ะ โอ้ ดอกแก้วนี่หอมกว่าดอกโมกค่ะทุกคน โอ้ มีผีเสื้อมาด้วย โอ้ หอมไม่หอมมีผีเสื้อมาแล้ว ผีเสื้อ ผีเสื้อ โอ้ ผีเสื้อสวย โอ้ ผีเสื้อตัวนี้สวย ซูมก่อน โอ้ <laughs> โอ้ ไม่เคยเห็นผีเสื้อแบบนี้ด้วย โอ้ บินมาจากไหนเนี่ย พอดีเลย ได้ทั้งผีเสื้อปีกสวยๆ ได้ทั้ง ได้ทั้งภาพดอกแก้ว อืม โอ้ย ไปใกล้ๆอีกนิดสิ จะบินไหม ใกล้ๆอีกนิดสิ จะบินมีไหม โอ้ ผีเสื้อก็สวย โอ้โห ดอกแก้ว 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 ผีเสื้อ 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 อืม ผีเสื้อก็สวยค่ะ ไม่บินแฮะ ไม่บินแฮะ โอ้ โอ้ ไปไหนละ ไปไหนละ โอ้ นึกว่าไปไหนแล้ว ผีเสื้อไม่ไปแฮะ ยังไม่ไป ยังไม่ไปไหน อืม สวยไหมคะ ผีเสื้อก็สวย โอ้ ดอกมันหอม โอ้ โอ้ย ดอกแก้วมันหอมค่ะเพื่อนๆ โอ้ ผีเสื้อมาเลยดอกแก้วหอม โอ้โห สวยจังหอม หอมมากๆเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ ดูให้เต็มต้น ดูให้เต็มต้น <laughs> เออ ผีเสื้อนี้วนเวียนไม่ไปไหน เพราะมันหอมมากเลย นี่ผีเสื้อไม่ยอมไปไหนละ อืม โอ้โห มันหอม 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 โอ้โห มันหอมขนาดพี่เพนผ่าน พี่เพนสะดุดเลย สะดุดเลย แล้วก็มีคนอื่นมาหอมด้วย โอ้โห ผีเสื้อนี่ก็ไม่ไปไหนละ มันหอมมาก อืม โอ้ย สวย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  หอมมากๆเลยค่ะ ผีเสื้อก็ไม่ไปไหนวนเวียนอยู่ตรงนี้ โอ้ย ถนนเจริญสุข ถนนเจริญสุขห้า โอ้ อยู่ด้านหลัง ด้านหลังโรงเรียน ถนนนี้อยู่ด้านหลังโรงเรียนเทศบาลสามค่ะ โอ้ โอ้ ผีเสื้อก็ไม่ไปไหนแล้ว ผีเสื้อชอบ โอ้ย มันหอม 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 เออ ได้ผีเสื้อสวยๆด้วย <laughs> โอ้ย โอ้ อืม อื้อหือ อันนี้มันออกเป็นช่อนี่ โอ้ มันเป็นตูมๆ ผีเสื้อกลับมาที่เดิม ผีเสื้อนี่วนเวียนไม่ไปไหนแล้ว กลับมาที่เดิมแล้ว อืม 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 ไม่ไปไหนแล้ว ผีเสื้อนี่ชอบแล้ว เออ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ขนาดพี่เพนก็ยังไม่ไปไหนเนี่ย <laughs> เออ อืม ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพี่เพนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกแก้วสวยๆค่ะ